เกี่ยวไปนี่เสร็จ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ขายสี่สิบห้า
โอ้ตอนนี้ผมอยู่คืออยู่ที่จังหวัด อ่าขอนแก่นเนาะ ใช่ไหม
วางได้
ฮะ
วางได้
ขอนแก่นนี่ อำเภอ อะไร
อำเภอน้ำพอง
น้ำพองอำเภอน้ำพองบ้านอะไร
บ้านคำบอล
บ้านคำบอล ตำบล
บัวเงิน
ตำบลบัวเงินครับ มาดู รถเกี่ยวคันนี้พี่แก ทำเองคนเดียวไหม เว้ย คือทำได้ปะแล้วไอ้ปากคอเนี่ยของข้างไหน
ปากคอของตู้ตู้นี้
ของตู้นี้
ครับ
อืม ก็คือช่วงล่างเอามาจากตัวนั้น
ช่วงล่างเครื่องปั๊ม
ช่วงล่างเครื่องปั๊มมาจากคันนั้น
ครับ
อ๋อ ตัวนี้มาแต่ตู้กับคอ
มาในตู้คอปาก
คอปาก ทำคนเดียว
ทำคนเดียว
โอ้
ทำอยู่อย่างนี้นะครับยังไม่เสร็จทุกที
ขึ้นยังไงได้เนี่ย ฮะ เอาตัวนี้ขึ้นยังไง
ตัวนี้ใช้รอบครับ
อ๋อ
สอง
โอ้แน่นอนมากเลย แกทำได้ไหม
ไปท่านจุ
สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยว
โอ้ตัวนี้ดู
บึกบึนเนาะ
ดูบึกบึนดีเนาะ
แข็งแรง
ฮะ
บึกบึนแข็งแรง
ดูบึกบึนดีแท้ เกี่ยวดันแล้วบ่นี่
เดี๋ยวดันแล้ว
อืม เกี่ยวดันแล้วคันนี้ โอ้หน้ากาก สวย
ส่วนองค์กรเงี้ย
ไหน
พ่อสันอยู่คนอยู่
ซ้ำตัวนี้
คอสั้น อืม ขนาดนั้นแหละ นี่คอยาวด้วยนี่
เดี๋ยวไม่เอาโซ่ด้วย
ฮะ
โซ่คอ
โซ่คอมัน ใช้ได้อยู่ ไม่น่าเชื่อครับว่าเกทำคนเดียวได้ครับเอา
ไปก่อน
ถือว่าเก่งนะเนี่ย
แม่ที่ต้นลมต้น
ดูแกทำเองคนเดียว วางปั๊มวางอะไรเองไหม
เดี๋ยว
เครื่อง โอ้โห <laughs> ตัวเดินอะไรนี่ ช่วงล่างตัวเดิน
เดินสิบครับ
ตัวเดินสิบนี่
ครับ
โอ้โห
ไม่งานตัวเต็มเลย
ตัวเดินสิบ ฮะ ปั๊มของอะไร เน่ อ๋อ ปั๊มจีน ตานมันยิ่งกว่ารถเราเลยนี่ เนี่ย
ทำไม
ดูสภาพอ่ะ ของเราจะดูสมบูรณ์กว่าเนาะใช่ไหม
ก็มีแต่แต่งเฉย
ฮะ
รถอันนี้เฉย
ไปถ้าพี่ดูสภาพเนี่ย ดูแล้วเหมือนจะ
มันจะอ่อนเอง
อืมมันมันจะเกี่ยวได้ไหม แต่ยังว่าแหละเราก็ไม่รู้รถเกี่ยวไม่ค่อยเก่งเนาะ แต่ถ้าผมเห็นสภาพนี้แล้วเนี่ยผมว่าอู้
เวลามันอุ้มหนักๆเนาะ แต่เรามันวางให้เราอยู่ด้วย
อืม อุ้มใหญ่ดินี่
คุณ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 มาไหม นี่นี่คุณ
แต่ทรงมันลอยอยู่นะสูงอ่ะ
ยอมรับแต่แกทำเองนี่แม่ นึกหลาย ดูเหรอ อันนี้มันเครื่องอะไรวะ
โอเค
มันเครื่องอะไรนี่
อะไรวะ
โอ้เครื่องอีซูเด อีซูซุ
เอาเอากูกูกูลุงไดนะที่ป่าที่นี่ลุงไดนะ ไอ้ดอนอ๋อเป็นรถเกี่ยว
งึดจริงๆเลย
ใส่ฟันฟันตู้
อู้
สี่เส้นหกเส้น
ดูเดินระบบอะไรนี่โอ้โห แต่พวกนี้มันน่าจะมาชุดมันเลยเนาะใช่ไหม
จ้ะ
เออมันก็มาชุดมันนี่ว่ะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากเท่าไหร่หรอก นี่คอยาวเนาะ
อย่าง
อืม
ดูกระบอก เกณฑ์
อู้ ยังใหญ่เลยไหม เกณฑ์ไหม ลวดเชื่อมอะไรสเตนเลสป่ะ
อืมทำมาสองจุดหก
ไหนยี่ห้ออะไรเอาดูดิ ยาวาต้าอ๋อยาวาต้าห้าหนึ่งเฮ้ย อันเล็กป่ะ
อันเล็กสองจุดหก
แล้วจะยกไปยังไงได้วะนั่น นั่นน่ะ ฮะ
จับนี่
ฮะ ดาวอ่ะ
นี่
ฮะ
นี่
มันไม่หนักวะ
หนักเท่าไหร่หรอก
เออกลิ้งได้อยู่เนาะ
แต่ดูเบากว่าของเรา
อันนี้ปั๊มอะไรวะปั๊มคอนี่นี่ ใช่ไหม นี่น่าจะปั๊มคอ อ๋อ
โทนเยอะจริง
ใส่พิงเลน้ำมันดูอะ
ใช้ปั๊มนี่หมดเลยเนาะ
ไอ้แกเดินไปไหนแล้วพี่
เออเป็นไง
โอ้นี่เป็นเป็นเหล็กเอ่อใบใบกล่องไหม เพราะว่าใบใบนี้มันวิ่งโคลนได้ดีเลย
ลอย
อืม โอ้ฐานนี่เกทำเองไหมดินี่ เนาะ
ฐานรองแท็กซี่นะ
เออดูอะ
ตั้งขึ้นมาเอง
ฐานสร้างขึ้นมาใหม่นั่นนี่
อืมเล็กหน่อย
อืม
ไอ้จอมมาบอกบุญเชียร์นังเมื่อกี้ไป
สีนี่พ่นเอาบ่
อืม พ่นมั้งอืมน่าจะพ่นสเปรย์
เปรย์นี่
สเปรย์
ใช่ไหม
ดูมันเป็นเงินเงินเลยสเปรย์
โอ้แน่นอนมากเลยครับ อยู่ที่ใจรักครับ ใจรักอะไรก็ทำได้ ไม่ได้ยาก นี่นี่ปั๊มนี่
ยกออกตรงไหนได้
ปั๊มอ่ะ โอ้เครื่องไม่มีเทอร์โบด้วย ใจมันรักครับ ทำได้อยู่แล้ว อยู่ที่ใจอยู่แล้วครับ เอาแกเดินไปไหนล่ะ
นู่นไปแล้วไปหาคนมาช่วยกัน
เดินไปถามเมียเปล่า หรือยังไง โอ้ สุดยอดเลยไหมอุ้มเท่าไหร่วะเนี่ยท่าน
โอ้สามตันขึ้น
อุ้มอ่ะ ฮะ
คุณ อุ้มยังไง
ขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดิ อึ๊บ
ใหญ่เนาะ
ใหญ่ดิ อังใหญ่เลยไหม
อะไรเป็นแรง
อืม ชุด ชุดตู้ชุดอะไร อ๋อ อุ้มสองตันแล้วนี่สองตันหามันละ อืม
ทำแรงลงไปข้างในไหมล่ะ
ลงไป ถึงอยู่สองตันหา
สองพันห้า
อืม โอ้ สุดยอด ทำเองแน่นอนมาก
ดาว ดาว
ดูดูทรงอ่ะ มันมันใหญ่กว่าช่วงล่างเนาะ
ใหญ่กว่า ช่วงล่างเล็ก
เออ
สั้นเลยเนาะ
ใหญ่กว่าช่วงล่างเยอะเลย แถวนี้เขาเกี่ยวไร่เท่าไหร่ครับเนี่ย ไม่รู้ป่ะ โอ้
พี่จะบอกจิตไปร้อย
หืม
บอกจิตไปร้อย
เจ็ดเป็นร้อย โอ้ น้องคมอยู่เจ็ดเป็นร้อย
ช่วงล่างเล็กกว่าข้างบนเนาะเล็กกว่าจริง
ช่วงล่างเหมือนเท่าของเรานะเนาะ
ๆช่วงล่าง
ความกว้างไอ้ความยาว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด อันนั้นอันนั้นกาวเด้โรลเลอร์กาวเด้ พอน่ะ
ของเราน่าจะยาวกว่านี้นิดนึง
ใช่ไหม
ใช่ ช่วงมันยาวกว่านี้
ยาวกว่านี้นิดนึง โอ้ถ้าได้คอยาวนี่เนาะแจ๋วเลยเนาะ คอยาวนี่
คอยาวจริงๆไกลไกลไบเทคเนาะ
อืม โอ้นี่ ตัวนี้มันใช้
ครับ
ตัวปั่นคอแบบไหนวะ
โมเห็นหุ่งหมอมืดอ่ะไง
เดี๋ยวไปดูก่อน อึ๊บ ในตัวปั่นคอ
มาซื้ออันนี้เขาซื้อไอ้มาซื้อตัวกวักกวักข้าวครับ ลูกดาวกวักข้าวมาซื้อต่อเขา
ปั่นคอ ตัวไหนวะ ตัวนี้มั้ง
นั่งสูบยาซื้อ
หรือตัวนี้ โอ้ดูไม่ออกเลยครับ
ครับ
อ้าวไหนล่ะเจ้าของเราไปทางไหนวะ
ไปตามคนมาช่วยยก มาซื้อซื้อลูกดาวโต๊ะเขา ซื้อตัวกวักกวักเข่านะ
เกี่ยวเขา
อ๋อมาซื้อมาซื้ออะไรอะไรรถ
เป็นไงเราเราฟัง เราหูตึงบ่
นู่นเด้ตัวญี่ปุ่นตัวต่อไป ครับ
แมนแมน รถผมนี่ละ
เออ
โอ้ลูกดาวนี่สวยดีเว้ย
ฟิตนะดูแล้วแข็งแรงนะ
อืม ดูแข็งแรงดี
เอาไปหาคนซอยยก ไปหาคนซอยยก
โอ้ยยกอันแม่มันน่ะ
ครับ
ดูแข็งแรงดีเด้เนาะ
แข็งเล็กนาดี
อืม
อันนี้ก็นา
เล็กดูหนาดีเว้ย อ๋อนี่ก็รวมแล้วนี่ มันเริ่มเล่นตัวได้อย่างนี้แล้วเนาะ
อย่างนี้แหละปกติ
ตัวเนี้ยใช่ไหม
ใช่
มันฟิตมากก็ไม่ดีเนาะ
โอ้โหนี่มันจะหนักเลย ไปแพทดู
อืม เดี๋ยว รอเจ้าของก่อนครับยังไม่เห็นมา วันนี้เราต้องกลับถึงบ้านนี่ค่ำแน่นอนวันนี้
มันสิยกมาได้อยู่ติล่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ
มาซอยยกครับ เขาไปตามคนมาซอยยก
ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสวัสดีครับ